สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกันกับเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในตอนที่ เก้า ก็ใกล้จะจบแล้วนะหลังจากที่ช่วยเหยียนปิงอินออกมาแล้ว พระเอกก็มาคุยกับปิงอินนะอธิบายเรื่องราวให้ฟังว่ามันมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวนักโทษแต่พอปิงรู้ว่าคนที่แรกคือเซียวเอินเขาก็ตกใจใหญ่บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่คุ้มเลยความลับที่มันเก็บไว้ก็ยังไม่รู้เลยไม่ใช่หรอพระเอกก็บอกไม่รู้เหมือนกันก็ฮ่องเต้กับเฉินผิงผิงเนี่ยตัดสินใจแบบนี้แล้วก็ยังมีคำสั่งลับให้ฆ่าเซียวเอินด้วยปิงก็บอกอ้าวแล้วทำไมเจ้าไม่ฆ่าล่ะพระเอกบอกจะฆ่าได้ไงมันถูกขังที่ไหนยังไม่รู้เลยปิงก็โมโหนะที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมพยายามที่จะทำตามคำสั่งซึ่งมันเท่ากับเป็นการทรยศแคว้นชิ่งเขาเลยบอกเขาจะลุยเองพระเอกก็เตือนสติว่าสภาพเจ้าเนี่ยไม่ไหวหรอกฝ่าบาทรับสั่งให้เอาตัวเจ้ากลับไปให้ได้แคว้นเราเนี่ยต้องลงทุนมากมายเพื่องานนี้ถ้าเจ้าตายนี่ต่างหากคือการทรยศแคว้นชิ่งปิงก็คิดได้สำหรับเขาแล้วผลประโยชน์ของแคว้นชิ่งสำคัญที่สุดแต่เขาก็บอกว่าจากที่ฟังพระเอกเล่าเรื่องต่างๆมาเนี่ยแผนการก็ดีอยู่แต่ประมาทเซินจ้งมากเกินไปช่องโหว่เล็กๆอันนึงที่พระเอกพลาดไปทำให้นักพจน์เหอต้องตายแน่นอน แต่พาไปที่เซินจ้งเขาก็เรียกตัวนักพจน์เหอมานักพจน์เหอเนี่ยเคยอ้างว่ามีคนปิดหน้ามาขวางเขาไว้ทำให้พระเอกหลุดจากการสะกดรอยแล้วก็ไปช่วยปิงได้ไอ้คนปิดหน้าที่ร่วมมือกับพระเอกนั่นมันเป็นไปได้แค่คนเดียวก็คือแม่ทัพสร้างซันหู แต่มันมีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือตั้งแต่ฟ้านเสียงเข้าเมืองมาเขาถูกจับตามาตลอดไม่มีช่วงไหนเลยที่เขาไปติดต่อกับคนของแม่ทัพสร้างเมื่อไม่มีการติดต่อก็ไม่มีการร่วมมือแปลว่านักพจน์เหอเนี่ยโกหก เซินจ้งเขาจับผิดเรื่องนี้ได้ตั้งแต่แรกแต่ตอนนั้นไม่กล้าเปิดโปงเพราะไม่รู้ว่าจะเอานักพจน์เหออยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เขามั่นใจว่าเอาอยู่เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเข้าเมืองมาแล้วนั่นก็คือหลางเถาศิษย์คนโตของขู่เหอแม้ว่าจะอยู่ขั้นเก้าเหมือนกันแต่ว่าหลางเถาเนี่ยเก่งกว่าสามารถจะฆ่านักพจน์เหอได้เซินจ้งก็ขอให้หลางเถาลงมือแต่พอดีว่ามีคนมาแจ้งว่าลูกน้องของแม่ทัพสร้างคนหนึ่งไปท้าประลองกับกันดั้มอันในเมื่อมีคนของแม่ทัพสร้างได้เจอกับคนของฟ้านเสียนก็แปลว่ามีการติดต่อกันจริงนักพจน์เหอก็เลยรอด กลับมาที่พระเอกนะเขาก็บอกปิงว่าเขาไม่ได้ประมาทเซินจ้งทั้งหมดเขาเตรียมการไว้แล้วแล้วเขาอธิบายแผนให้ฟังว่าการที่เขาให้กันดั้มประลองแทนเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การประลองเฉยๆแต่มันใช้ในการติดต่อส่งข่าวได้ด้วยพระเอกรู้ว่าแม่ทัพสร้างอยากจะช่วยเซลเอิญแต่ว่าไม่รู้ถูกขังที่ไหนซึ่งถ้าพระเอกพิสูจน์ได้ว่าเขามีความสามารถในการหาคนได้แม่ทัพสร้างก็จะร่วมมือกับเขาแผนของพระเอกก็คือให้นักพจน์เหอเนี่ยไปโกหกเซินจ้งว่าโดนแม่ทัพสร้างขวางไว้ ผลจากการโกหกทำให้พระเอกไปช่วยปิงออกมาได้ และผลจากการช่วยปิงออกมาเท่ากับพิสูจน์ว่าเขามีความสามารถในการหาคนเจอและผลจากข้อพิสูจน์นี้แม่ทัพสร้างก็เลยส่งคนมาติดต่อพระเอกผ่านทางกันดั้ม และผลจากการที่แม่ทัพส่งคนมาติดต่อมันก็วนกลับไปยืนยันให้นักพจน์เหอว่าเขาไม่ได้โกหก ทั้งหมดจะเป็นแผนที่เรียงร้อยต่อกันปิงอิงก็ชื่นชมนะว่าเออแผนดีแบบนี้แปลว่าเจ้ารู้ที่ขังของเซลเอิญแล้วใช่นะพี่เอกว่าไม่รู้หรอกแต่ว่ามีคนหนึ่งรู้แน่ๆวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้น้อยข้อตกลงก็คือให้ฮ่องเต้บอกที่คุมขังเซลเอิญส่วนพระเอกเนี่ยจะหาทางฆ่าเซินจ้งให้ จากนั้นพระเอกก็มาเจอกับแม่ทัพซ่างซันหูเขาไปเจอกันแบบที่ไม่ได้หลบหน่วยสอดแนมของเซินจงด้วยนะเพราะว่าเซินจงก็รู้อยู่แล้วสองคนนี้ติดต่อกันข้อตกลงก็คือพระเอกก็บอกที่คุมขังของเซียวเอินที่อยู่นอกเมืองให้ส่วนแม่ทัพซ่างเนี่ยจะต้องฆ่าเซินจงซึ่งแม่ทัพก็มีความแค้นกับเซินจงอยู่แล้วที่ไปทารุณเซียวเอิน พอตกลงเสร็จพระเอกก็เดินจากไป แม่ทัพซ่างเนี่ยรู้ตัวว่าถ้าเขาทำงานนี้ก็จะอยู่เป่ยฉี่ไม่ได้มีแต่จะต้องไปแคว้นชิ่งซึ่งก็ต้องพึ่งพาฟ่านเสียนแต่เขาจะไม่ทำแบบนั้นเขามีอีกแผนที่ฟ่านเสียนคาดไม่ถึงคือเสร็จงานเนี่ยเขาจะฆ่าฟ่านเสียนซะ แล้วเขาจะไม่ไปแคว้นชิ่งแต่ว่าจะขี่ม้าไปชายแดนไปรวบรวมกำลังพลเป็นกองทัพใหญ่ กลับมาที่พระเอกนะเขาก็กลับมาที่บ้านพักปิงอินเนี่ยมองออกว่าการที่พระเอกไปหาแม่ทัพซ่างโดยให้เซินจ้งรู้ก็เพื่อให้สองคนนี้ฆ่ากันเองแต่ปิงดันบอกว่าเซินจ้งเนี่ยห้ามตายอ้าวคือในสมุดบัญชีของร้านค้าที่พระคลังในมาเปิดเนี่ยมันไม่ตรงกับที่ส่งไปที่สำนักตรวจสอบหรือพูดง่ายๆคือมันมีการแอบค้าของเถื่อน และเงินมหาศาลที่ได้เนี่ยมันถูกส่งไปให้ใครสักคนในแคว้นชิ่งผ่านทางเซินจ้งซึ่งเงินจำนวนนี้เพียงพอที่จะแอบเลี้ยงกองทัพได้กองหนึ่งไม่รู้จะไปก่อการอะไรขึ้นในเมืองหลวงซึ่งนี้เป็นภัยร้ายที่สำคัญมากถ้าอยากจะรู้ว่าเงินเข้าใครมีแต่ต้องถามเซินจ้งดังนั้นเซินจ้งห้ามตายพระเอกก็บอกจะบ้าแล้วเขาวางแผนมาหมดแล้วดำเนินการทุกอย่างเสร็จไปแล้วอยู่ดีจะมาบอกให้เลิกได้ไงมันแก้ไขได้ตอนนี้ไม่ทันแล้วปิงก็ไม่ยอมนะบอกว่ายังไงก็ต้องทำทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะพอออกมาข้างนอกพระเอกก็สั่งพี่หวังว่าให้จับตาดูปิงอื่นไว้ให้ดี วันรุ่งขึ้นพวกของแม่ทัพซ่างก็ไปที่นอกเมืองไปยังสถานที่ที่คุมขังเซียวเอินไว้จากนั้นก็บุกเข้าไปแต่หารู้ไม่ทั้งหมดเนี้ยเป็นแผนการที่เซินจ้งเตรียมรอไว้ตั้งแต่แรกคือแม่ทัพซ่าเนี่ยไม่ได้อยู่ทั้งฝั่งไทเฮาหรือว่าฝั่งฮ่องเต้น้อยแต่เขามีกำลังทหารอยู่ชายแดนจำนวนมากการมีเขาอยู่จึงเป็นเรื่องน่าระแวง ดังนั้นเหตุผลที่เซินจ้งทรมานเซียวเอินและเอามาขังไว้ก็เพื่อจะล่อให้แม่ทัพซ่าเนี่ยมาช่วยเขาจะได้มีเหตุผลในการฆ่าแม่ทัพซ่างได้ และเขาก็สั่งทหารที่เตรียมไว้อย่างดีเนี่ยโอบล้อมไว้ทุกทางพวกแม่ทัพซ่างก็เข้าถึงตัวเซียวเอินได้ก็จริงแต่พาออกไปไม่ได้เพราะว่าถูกล้อมไว้ตอนนี้แม่ทัพก็รู้แล้วว่าโดนหลอกเซินจ้งกับฟ้านเสียนั้นน่าจะร่วมมือกันวางหมากให้เขามาติดกับ พวกลูกน้องก็คุกเข่าขอร้องนะให้แม่ทัพเนี่ยหนีไปคนเดียวเขาเป็นขั้นที่เก้าถ้าหนีคนเดียวเนี่ยหนีรอดอยู่แล้วในที่สุดแม่ทัพก็ยอมไปเพราะว่าถ้าตายกันหมดเนี่ยก็จะไม่มีใครแก้แค้นให้ สักพักเซินจ้งก็มาพวกลูกน้องของแม่ทัพก็รู้ว่าไปไม่รอดเขาก็ใช้วิธีเอาเหล้าเนี่ยราดตัวเองแล้วก็เผาเลยเพื่อไม่ให้ใช้ศพของพวกเขาเป็นหลักฐานไปเอาผิดแม่ทัพได้ หลังจากดับไฟเสร็จลูกน้องก็มาแจ้งเซินจ้งว่าพบศพคนหนึ่งไม่เกรียมดูจากขาเนี่ยเพิ่งจะหักไปไม่นานและฟันเนี่ยก็หักไปสามซี่ซึ่งตรงกับเซลเอินดังนั้นน่าจะเป็นศพเซลเอิน เซินจ้งก็บอกว่าเออใช่แหละให้รายงานไปตามนี้การตายของเซลเอินก็จะถือว่าเป็นความผิดของไอ้คนที่มาบุก จากนั้นก็มีการเคลียร์พื้นที่นะก็ขนย้ายพวกศพทหารออกมาฝังแต่ว่าในกองศพนั้นแต่มีคนหนึงยังไม่ตายที่แท้เซลเอินปลอมตัวเป็นศพแอบหนีออกมาแล้วเขาก็เดินโซซาโซเซขึ้นภูเขาไปสามารถหนีรอดได้ แต่จริงๆแล้วแผนเนี้ยเซินจ้งมองออกว่าแม่ทัพจะต้องมีแผนทำศพปลอมแต่เมื่อกี้เขาไม่พูดออกไปเพราะว่าอยากจะให้การตายของเซลเอินไม่เกี่ยวกับเขาดังนั้นเขาก็ได้สั่งการล่วงหน้าให้นักพจน์เหอกับหลางเถาเนี่ยไปรอตามล่าเซลเอินอยู่แถวภูเขานั้นแล้วนักพจน์เหอก็ตามมาเจอก่อนก็เข้าไปลงมือนะสู้กันหนึ่งรอบบาดเจ็บทั้งคู่ เซลเอินก็เลยหนีไปอีกทางแต่ก็ไปเจอกับหลางเถาศิษย์เอกของขู่เหอหลางเถาเนี่ยต้องการฆ่าเซลเอินอยู่แล้วตามคำสั่งอาจารย์ก็เลยสู้กันเซลเอินเนี่ยอยู่ข้างก้าวมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแต่ก็ถูกคุมขังมานานอายุก็เยอะแล้วขาก็หักแถมโดนเซินจ้งทรมานบาดเจ็บสาหัสเมื่อกี้นี้ก็โดนกระบี่ของนักพจน์เหอเข้าไปเมื่อเปรียบเทียบกับหลางเถาผู้ที่มีฝีมืออย่างแท้จริงในเป่ยฉีเนี่ยเขาเป็นรองแค่ขู่เหออาจารย์เขาเท่านั้น ดังนั้นหลางเถาเนี่ยเหนือกว่าเขาก็แทงเซลเอินบาดเจ็บสาหัสแต่ขณะที่จะเผด็จศึกก็มีคนมาช่วยไม่ใช่ใครที่ไหนพระเอกของเรานั่นเองเขาปิดหน้าไว้นะ คือทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในการคำนวณของเขาเหมือนกันเขาหลอกให้พวกของแม่ทัพซ่าเนี่ยไปเจอกับกับดักของเซินจ้งแล้วก็รู้ด้วยว่าเซลเอินเนี่ยจะปลอมตัวหนีออกมาก็เลยสะกดรอยตามมาถึงนี่ แต่การจะช่วยเซลเอินจากยอดฝีมืออย่างหลางเถาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเขาต้องลงมือแบบสุดกำลังเรียกว่าตายเป็นตายอ่ะแล้วก็ทำได้แค่พาเซลเอินกระโดดลงเหวไป ทางหลางเถาก็สั่งคนลงมาค้นหาศพที่ก้นเหวนะตัวเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าคนที่มาช่วยเนี่ยคือฟ้านเสียนหรือเปล่า แต่จากพลังฝีมือตอนที่ปะทะกันมันสูงกว่าที่ศิษย์น้องไหถันเนี่ยเคยเล่าให้เขาฟังก็เลยไม่แน่ใจ หากันอยู่พักใหญ่สรุปว่าไม่เจอแต่ว่าหลานเถาก็ไม่ได้กังวลนะเพราะว่าดาบสุดท้ายที่แทงเซลเอินเข้าไปเนี่ยยังไงก็ไม่รอด ส่วนพระเอกก็ไม่ได้ตกลงมานะเขาเกาะอยู่ตรงกิ่งไม้และตรงหน้าผาเนี่ยมันก็มีโพรงถ้ำพระเอกก็พาเซลเอินซึ่งบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเข้าไปนั่งข้างใน ไปดูทางพ่อพระเอกบ้างในตอนที่เขารู้ว่าหน่วยทหารม้าดำถูกถอนกำลังออกมาจากการคุ้มครองฟ้านเสียนเขาก็ไปถามฮ่องเต้กับเฉินพิงพิงว่าทำไมทำแบบนั้นฝั่งนั้นมีทั้งซ่านซันหูทั้งไห่ถังทั้งเซียวเอินถอนมาแบบนี้ฟ้านเสียนก็ตายสิผิงก็บอกว่าเราต้องการความลับจากเซียวเอินและมีแต่ฟ้านเสียนที่เขาจะยอมบอกพ่อก็งงสิฟ้านเสียนไปเกี่ยวอะไรด้วยสำนักตรวจสอบเนี่ยขังเซียวเอินมายี่สิบปีเขายังไม่เปิดปากเลย ผิงก็บอกว่าแล้วถ้าเซียวเอินคิดว่าฟ้านเสียนเป็นหลานของเขาล่ะ ฮอนเต้ก็พูดเสริมมาเซลเอินเนี่ยเป็นคนฉลาดมากแต่จุดอ่อนของคนฉลาดก็คือชอบคิดเองเออเองเราแค่ค่อยๆปล่อยข้อมูลไปเล็กๆน้อยๆที่เหลือเนี่ยเขาจะมโนต่อเอง และก็เป็นแบบนั้นจริงๆเซลเอินคุยกับพระเอกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตายแล้วแต่ว่าก่อนตายเนี่ยเขาจะเปิดเผยความลับให้ฟังที่เขายอมบอกก็เพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าคือหลานของข้าพระเอกก็งงดิหลานเหลินอะไรไปกันใหญ่แล้วเซลเอินก็อธิบายลูกชายของเขาก่อนแต่งงานเนี่ยไปได้เสียกับนางคณิกาคนหนึ่งและนางก็คลอดเด็กชายมาด้วยภายหลังเฉินผิงผิงคงจะสืบรู้เรื่องนี้มันแค้นมากที่ข้าทำขามันพิการแต่วิธีแก้แค้นของมันไม่ใช่การฆ่าเด็กคนนั้นแต่จะเลี้ยงให้เติบโตขึ้นมาเกลียดชาวเป่ยฉีและเกลียดข้า ที่มันยอมให้ข้ารู้ว่ายังมีสายเลือดหลงเหลืออยู่ก็เพื่อที่จะให้ข้ายังทนมีชีวิตอยู่ในคุกนั่นมันไม่เคยบอกว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ไหนแต่จากข้อมูลเล็กๆตลอดยี่สิบปีที่อยู่ในคุกเนี่ยทำให้ข้าปฏิปต่อได้เองว่าเด็กนั่นจะต้องอยู่ที่ต้านโจแน่นอน พระเอกก็บอกว่าที่ต้านโจคนอายุพอๆกับข้ามีตั้งเยอะจะมาสรุปว่าเป็นข้าได้ไงเสือเอินก็บอกแต่เฉินผิงผิงให้เจ้าทำหน้าที่มาส่งข้าแถมให้ข้ารู้ว่าเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับมันแล้วมันก็ไม่ได้ทำลายลมปราณของข้าด้วยแถมยังถอนหน่วยทหารม้าดำออกไปอีกทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อจะเปิดทางให้ข้าสังหารเจ้าระหว่างทางแล้วมันก็จะมาเฉลยที่หลังว่าข้าได้ฆ่าสายเลือดของตัวเองนี่คือการแก้แค้นที่มันเตรียมไว้ พระเอกก็ถามว่างั้นมีหลักฐานอะไรบ้างไหมเช่นปานหรือว่ารอยแผลเป็นในตัวข้าอะไรแบบเนี้ย เซอเอินบอกว่าไม่มีเลย ซึ่งทางฮ่องเต้ก็อธิบายให้พ่อพระเอกฟังนะว่าที่เขาไม่ทำหลักฐานทิ้งไว้เพราะยิ่งคลุมเครือเท่าไหร่คนฉลาดอย่างเซียวเอินจะยิ่งหลงเชื่อปล่อยให้เขาคิดว่าเป็นตัวเขาที่ปฏิปต่อเรื่องราวได้เองดีกว่า พ่อพระเอกฟังแล้วก็ยังรู้สึกว่าแผนเนี้ยมันเสี่ยงเกินไปถ้าเซียวเอินไม่ฉลาดพอแล้วฆ่าพระเอกขึ้นมาจริงๆล่ะนั่นคือลูกของเย่ชิงเหมยเลยนะ ส่วนทางพระเอกเนี่ยฟังดูก็รู้ว่าเซียวเอินโดนหลอกแต่เขาก็ไม่ได้เฉลยนะเพราะว่าเขาต้องการรู้ความลับ แล้วเซียวเอินก็เล่าให้ฟังย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยฮ่องเต้เป่ยฉีต้องการยาที่ทำให้ไม่แก่ไม่ตายซึ่งอาจจะมีที่วิหารเทพจึงได้สั่งให้เซียวเอินกับขู่เหอนะออกตามหาแล้วก็ได้เบาะแสมาว่าน่าจะอยู่ทางเหนือก็เลยยกทัพเดินทางไปเส้นทางที่ไปเนี่ยลำบากมากทั้งเหน็บหนาวทั้งกันดารมีแต่หิมะเต็มไปหมดผู้ทหารก็ค่อยๆล้มตายไปทีละคนเราเนี่ยอดอยากกันถึงขั้นต้องกินศพคนที่ตายสุดท้ายเหลือรอดแค่สองคนระหว่างเดินทางเนี่ยช่วงเวลากลางวันก็สั้นลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแค่ตอนกลางคืนในขณะที่จะไม่ไหวแล้ววิหารเทพก็ปรากฏขึ้นทั้งคู่ก็ตะเกียกตะกายไปจนถึงหน้าประตูวิหารขู่เหอเนี่ยเขามีความศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นก็โขกหัวอยู่ตรงนั้นส่วนเซลเอิญเนี่ยเดินเข้าไปจะเปิดดูแต่ประตูนั้นมันเลื่อนหนีเฉยเลยทำยังไงก็แตะประตูไม่ได้ สักพักเนี่ยประตูก็เปิดออกเองมีสาวน้อยสะพายหีบใบใหญ่เดินออกมานางชื่อว่าเย่ชิงเหมยนางเห็นว่าขู่เหอเนี่ยคุกเข่ากราบไหว้นางนางก็เลยเอาคัมภีร์ให้เล่มหนึ่งแล้วบอกว่าดูด้วยกันได้แต่ว่าขู่เหอเนี่ยจะเหมาะกว่า จากนั้นทั้งสามคนก็เดินทางลงใต้มาด้วยกันพอถึงจุดหนึ่งนางก็ขอแยกตัวไปบอกว่าจะไปช่วยสหายก่อนไปก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยรับปากว่าจะไม่บอกตำแหน่งของวิหารเทพกับใครและอย่าบอกว่าเจอนางด้วยทั้งคู่ก็รับปาก สองสามปีจากนั้นขู่เหอฝึกวิชาในคัมภีร์แล้วก็ได้เป็นปรมาจารย์ส่วนเซลเอินเนี่ยฝึกได้ไม่ดีเท่าไม่นานก็ถูกสลัดทิ้งหลังจากเป็นปรมาจารย์ขู่เหอก็ไม่อยากใครรู้เรื่องที่ตั้งวิหารเทพส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาศรัทธาแล้วก็เชื่อฟังคำขอของเย่ชิงเหมยแต่อีกส่วนหนึ่งเขากลัวว่าจะมีคนอื่นโชคดีได้คัมภีร์แล้วก็มาเป็นคู่แข่งกับเขา เขาก็เลยอยากให้เซลเอินเนี่ยตายเพื่อปิดความลับนี้ ส่วนเย่ชิงเหมยได้ยินว่าท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆทำการค้าขายจนร่ำรวยประดิษฐ์ของแปลกๆออกมาสู่โลกนี้มากมาย ในปรมาจารย์ทั้งสี่เนี่ยมีสามคนที่ได้เจอนางทั้งคูเหอทั้งกระบี่สีทัศนาแล้วก็หัดเมฆกำจาย แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือนางแต่งให้กับท่านอ๋องแควนชิ่งเรื่องนี้น้อยคนบนโลกที่จะรู้และท่านอ๋องคนนั้นปัจจุบันนี้ได้เป็นฮ่องเต้แล้วพระเอกได้ยินก็ตกใจอ้าวแบบนี้แปลว่าพ่อที่แท้จริงของเขาคือฮ่องเต้งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเฉินผิงผิงกับท่านพ่อก็โกหกเขามาตลอดนะสิ พอลองนึกย้อนไปก็เหมือนว่าฮ่องเต้เนี่ยจะปฏิบัติต่อเขาเป็นพิเศษจริงๆด้วย ก่อนตายเซลเอินก็ขอพระเอกว่าให้ร่างเขาอยู่ที่นี่เขาถูกขังมานานตอนตายก็ไม่อยากจะถูกฝังดิน แล้วก็ขอให้ไปแจ้งข่าวให้อาจารย์จวงพี่ชายแท้ๆของเขารู้ว่าเขาตายแล้วพระเอกก็รับปากจากนั้นเซียวเอินก็สิ้นใจ กลับไปทางเฉินผิงผิงกับฮ่องเต้ก็อธิบายให้ท่านพ่อฟังว่าฮ่องเต้เนี่ยอยากได้ทรัพยากรและความรู้ที่ล้ำสมัยจากวิหารเทพเพื่อให้แคว้นชิ่งเราเนี่ยได้ครองใต้หล้าแต่ว่าอู่จูเนี่ยก็ความจำเสื่อมขู่เหอเนี่ยไม่มีทางยอมบอกก็เหลือแต่เซียวเอินเนี่ยแหละจึงต้องวางแผนระยะยาวเพื่อจะดึงความลับจากเซียวเอินมาให้ได้โดยฟ่านเสียเนี่ยถือว่าเป็นหมากตัวสำคัญดังนั้นทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นแผนการที่เตรียมไว้หมดเลยเริ่มตั้งแต่เก็บฟ่านเสียนไว้ที่ต้านโจรอเวลาที่เหมาะสมค่อยดึงมาเมืองหลวง พอถึงเวลาก็ให้เกิดการลอบสังหารฟ่านเสียนขึ้น ถึงแม้ว่าคนสั่งการเนี่ยจะเป็นพระกนิษฐาซึ่งไม่ได้อยู่ในแผนแต่ว่ามันก็เข้าทางพอดีคือต่อให้นางไม่ทำก็จะมีวิธีอื่นให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น แม้แต่การกำหนดให้พี่เถิงเป็นคนไปลอบฆ่าฟ่านเสียนก็อยู่ในแผนด้วยคือการลอบฆ่าจะต้องเกิดขึ้นแต่จะต้องไม่สำเร็จถ้าให้กองหกของใต้เท้าเงาลงมือฟ่านเสียนจะไม่รอดฮ่องเต้ก็เลยเลือกพี่เถิงซึ่งสำรวจดูแล้วว่าเป็นคนมีคุณธรรมแต่ว่ากล้าพอที่จะละเมิดคำสั่งก็เลยทำงานนี้ และฟ่านเสียนก็เข้าเมืองหลวงมา จากนั้นฮ่องเต้ก็หาทางเปิดศึกกับเป่ยฉีแต่แม้จะรบชนะเขาก็ไม่บุกต่อเพราะว่าจะให้มีการเจรจาซึ่งฮ่องเต้รู้อยู่แล้วว่ายังไงอาจารย์จวงกับแม่ทัพสร้างจะต้องขอแลกตัวเซอเอิงกลับไปแน่ๆในระหว่างนั้นฮ่องเต้และเฉินผิงผิงก็จะคอยหนุนหลังพระเอกให้มีตำแหน่งสูงจนกระทั่งได้รับหน้าที่ไปส่งเซียวเอิน ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็เพื่อจะให้ฟ่านเสียนไปเจอกับเซียวเอินอย่างแนบเนียนที่สุดแล้วก็ให้เขาคายความลับของวิหารเทพออกมา กลับมาทางด้านพระเอกนะเขาก็ไปหากัวเป่าคุณถามถึงตอนที่มีเรื่องกับพี่เถิงไอ้ที่ไปกล่าวหาว่าเขาฆ่าขุนนางจนกระทั่งถูกสั่งประหารทั้งตระกูลน่ะ ปรากฏว่ากัวเป่าคุณไม่รู้เรื่องเลยสำหรับเขาแล้วมันก็แค่ลูกน้องเขาไปมีเรื่องกับชาวบ้านคนหนึ่งเขาไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำอ่าบัดนี้พระเอกก็รู้ทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เถิงทั้งหมดเป็นแผนการของสำนักตรวจสอบนะสิพระเอกก็ช็อกไปเหมือนกัน แล้วเขาก็กลับมาที่บ้านพักพี่หวังก็บอกว่าปิงอุ๋ยเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวพระเอกก็เลยไปเฉลยกับปิงว่าแผนของเขาไม่ได้จะฆ่าเซินจ้งแต่จะเล่นงานแม่ทัพสร้างต่างหากโดยหลอกให้เขาไปติดกับของเซินจ้งแต่ที่ไม่บอกกับปิงแต่แรกเนี่ยก็เพราะว่าจะทดสอบดูว่าปิงเนี่ยถูกทรมานมานานสุดท้ายแล้วยอมเข้าพวกกับเซินจ้งหรือเปล่าซึ่งปิงไม่ได้เคลื่อนไหวก็แปลว่าไม่ได้เข้า ทีนี้คุยไปคุยมาพอรู้ว่าปิงหวินเนี่ยอายุเท่ากับพระเอก พระเอกก็ตกใจเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยกระจ่างแล้ว หลานของเซียวเอินน่าจะมีอยู่จริง และปิงเนี่ยอาจจะเป็นเด็กคนนั้น เฉินผิงผิงเลี้ยงเข้ามาให้เกียรติเป่ยฉี และการที่เขาถูกส่งมาเป็นสายลับที่นี่ ก็น่าจะเป็นแผนที่ถูกวางไว้แต่แรก คือตัวพี่เถิงเนี่ยเป็นรุ่นน้องของปิงใช่ไหมเมื่อเขาลอบสังหารพระเอก ปิงอินซึ่งเป็นหัวหน้างาน ก็เลยถูกลงโทษให้มาเป็นสายลับที่เป่ยฉี แต่สุดท้ายเฉินผิงผิงก็รู้ว่าจะต้องมีการแลกตัวนักโทษ ดังนั้นปิงอินก็จะกลับไปอยู่ในมือของผิงเหมือนเดิม ดังนั้นทั้งพี่เถิงทั้งปิงอินหรือแม้แต่ตัวพระเอกเองล้วนเป็นหมากของเฉินผิงผิงหมดเลย พระเอกก็ขนลุกไปทั้งตัว เขาไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวใครเท่านี้มาก่อนเซียวเอินเนี่ยเคยเตือนเขาแล้วว่าอย่าไว้ใจเฉินผิงผิงเพราะว่าเขาเป็นปีศาจที่ชอบเล่นกับจิตใจคน ตอนนี้พระเอกรู้ซึ้งแล้ว ทุกอย่างที่ผิงแสดงออกมาต่อหน้าเขาล้วนเป็นการแสดงละคร ส่วนทางเฉินผิงผิงกำลังคุยกับท่านพ่อสองคน พ่อก็บอกว่าท่านเห็นทุกคนเป็นแค่หมากของท่าน ผิงบอกว่าไม่ใช่ เป็นหมากของฮ่องเต้ต่างหาก พ่อก็บอกฮ่องเต้นี่ก็เหลือเกิน ใช้ลูกตัวเองเป็นหมาก ข้าละพูดไม่ออกจริงๆ แล้วพ่อก็เดินไป สักพักฮ่องเต้ก็ออกมาคุยกับเฉินผิงผิงบอกว่าเราต่างเห็นว่าฟ่านเสียเป็นลูกหลาน แต่น่าแปลกนะทำไมตอนข้าสั่งให้ถอนหน่วยทหารม้าดำเจ้าไม่ลังเลเลยสักนิด เฉินผิงผิงก็บอกว่าแม้เขาจะรักฟ่านเสียเหมือนลูกหลาน แต่คนเดียวที่เขาจงรักภักดีก็คือฝ่าบาทฮ่องเต้ก็บอกโอเคโอเคข้ารู้เจ้าภักดีกับข้าข้าเชื่อข้าเชื่อ เออเหมือนว่าสองคนนี้ก็จะเหลี่ยมใส่กันไม่น้อยนะ กลับมาทางด้านพระเอกเขาก็คุยกับปิงอินนะบอกว่ากลับไปเขาจะดันปิงขึ้นเป็นหัวหน้ากองที่หนึ่งแทนจูเก๋อแล้วก็จะให้เป็นอีกคู่อำนาจหนึ่งเพราะว่าการที่เฉินผิงผิงกุมอำนาจอยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดี มันจะต้องมีการคานอำนาจกัน แน่นอนว่าปิงไม่เห็นด้วย แต่ว่าคุยกันยังไม่ทันจบคุณหนูเสินก็มาหา นางก็เอายาต่างๆเนี่ยมาให้ปิงอิน แต่ปิงเนี่ยก็ไล่กลับไปแบบไม่มีเยื่อใยสักนิด เขาบอกว่าจะต้องเอาหัวพี่ชายเจ้ามาแลกข้าถึงจะคุยด้วย นางก็ร้องไห้วิ่งกลับไป ซึ่งพระเอกเนี่ยมองออกนะว่าหากว่าปิงไร้น้ำใจจริงๆ ตอนที่เขาถูกจับเนี่ยควรจะขอร้องให้นางช่วยหาทางปล่อยเขาออกไป แต่ที่เขาไม่ทำน่าจะเพราะว่าเป็นห่วงว่านางจะเดือดร้อน แปลว่าน่าจะมีใจให้นางบ้างแหละ ซึ่งแน่นอนว่าปิงไม่ยอมรับ แล้วพระเอกก็มาคุยกับพี่หวังนะบอกว่าตั้งแต่ออกจากต้านโจมาเนี่ยเกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย เขาได้แต่เป็นฝ่ายตั้งรับ เพราะว่าเขาแค่ต้องการมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ต้องการแข่งแย่งชิงอำนาจ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว การตายของท่านแม่เนี่ยจะต้องมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ และจะสืบเรื่องนี้ได้ เขาต้องอยู่สูงกว่านี้ และจะต้องมีพวกพ้อง ดังนั้นตอนนี้พระเอกมีเป้าหมายแล้ว เขาจะต้องเป็นขุนนางอันดับหนึ่งของแคว้นชิงให้ได้ ส่วนพรรคพวกคนแรกที่พระเอกไว้ใจก็คือพี่หวัง คือเมื่อชาติที่แล้วพ่อแม่พระเอกตายไปตั้งแต่ตอนเขายังเล็ก เลยไม่ได้มีความผูกพันเท่าไหร่ เขาก็เลยมาผูกพันกับแม่ในโลกนี้แทน แม้จะไม่เคยเจอกันก็ตาม แต่ก็อยากจะรู้ว่านางตายยังไง ทางด้านเซินโจ้เนี่ยพอรู้ข่าวว่าน้องสาวมาหาปิงอิงก็โมโหใหญ่ แล้วก็มาเอาเรื่องพระเอกบอกว่าอย่าใช้น้องสาวเขาเป็นเครื่องมือ พระเอกก็บอกว่าได้เลยเขาจะจัดการปิงให้ แต่เซินโจ้เนี่ยจะต้องบอกมาว่าใครคือคนรับเงินจากการค้าของเถื่อน แน่นอนว่าเซินโจ้ไม่ยอมบอก พระเอกก็บอกไม่เป็นไรเขามีวิธีสืบเองได้ จากนั้นเขาก็ไปหาแม่ทัพซ่างซันหูซึ่งกำลังโกรธจัดเลยที่พระเอกเนี่ยหลอกลูกน้องของเขาไปตาย แถมเซียวเอินหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่พระเอกบอกคนที่ฆ่าเซียวเอินเนี่ยคือเซินจ้งเขาส่งหลานเถากับนภเหอไปฆ่า เป็นข้าต่างหากที่ช่วยเขาไว้ แต่ว่าสุดท้ายผู้อาวุโสก็ไม่รอด จากนั้นฟ้านเสียงการละครก็เริ่มขึ้น เขาก็ acting นะทำท่าเหมือนจะร้องไห้บอกว่า ผู้อาวุโสเซียวเอินก่อนจากไปฝากมาบอกว่าให้แม่ทัพเนี่ยใช้ชีวิตให้ดี อย่าไปแก้แค้นจงมีชีวิตต่อไปนู่นนั่นนี่นะ ซึ่งแม่ทัพก็รู้ดีว่าถ้าเขาฆ่าเซินจ้งเขาก็จะโดนประหาร พระเอกก็ยื่นข้อเสนอบอกว่าถ้ายอมทำตามแผนของเขา เขาจะฆ่าเซินจ้งให้ และแล้วการละครของพระเอกก็ได้ผลนะ ในที่สุดแม่ทัพก็ยอม เอาล่ะจบตอนที่ เก้า ตอนนี้ก็ได้รู้ข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับวิหารเทพ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับแม่ของฟ้านเสียน เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยจะเป็นตอนจบแล้วนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันได้ แต่ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ หรือคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำก็ได้ เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ